ลองดูด้วยพี่น้องเด้อ
นั่นได้กิน
ยังไม่กิน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับวันนี้ก็จะมาจัดการกับเจ้าพวกเครื่องเล่นทั้งหลายครับเครื่องบินบังคับ <laughs> ไม่ได้บินมาประมาณ5 ปีแล้ว ดูสภาพ เอ้ย นี่เดี๋ยวดู <laughs> หลุดล่อนไปหมดเลย นี่นะครับ นี่ลำหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินน้ำเครื่องบินน้ำนี่ก็บินลงน้ำแล้วก็ขึ้นกับน้ำได้
ตอนคืนถ้าไปได้ไปกลับ
ไม่ต้องมีสนาม ลงกับน้ำแต่ตกไปที่นึงแล้วนี่แตก ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งลำ เป็นปีกบินครับตัวนี้ ดู <laughs> ปีกล่อนไปหมดแล้ว
เรียกว่าเครื่อง
เดี๋ยวผมจะซ่อมนะครับซ่อมแล้วก็จะทำการบิน ลองดูว่าผมยังจะบินได้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะซ่อมตัวนี้บินก่อนนะเพราะว่าตัวนี้อุปกรณ์ครบมี receive มี speed มอเตอร์ servo โค้งซ้ายโค้งขวามี ง่ายหน่อยทำง่ายปีกบินทำง่ายแต่ว่าต้องซ่อม แบตก็เสื่อมไปหมดแล้วอันนี้ผมก็เลยสั่งแบตตัวนี้มานะครับ 2,200 มิลลิแอม 30C นะครับตัวนี้ 1.1 โวลต์2ก้อน ก้อนละ500มั้ง นี่2ก้อน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> โอ้ยฝุ่น อันนี้เป็นเครื่องชาร์จ มันน่าจะชาร์จได้อยู่ เครื่องชาร์จก็ นี่ซื้อตั้งแต่สมัยเล่นนู้นนะครับ น่าจะประมาณ7 ปี 8 ปีแล้วมั้งไม่ได้เล่นเนี่ย
บอก5 ปีแล้วพี่
นี่ครับ มาดูรีโมทของผมดูฝุ่น โอ้ย โอ้ยแมงอันนี้มันมาทำรังใส่กระเป๋า ของผมได้ยังไงเนี่ย เอาไปทิ้งให้พ่อหน่อย สุดยอด
เยอะนะถามนะ
คิดดูว่าไม่ได้บินนานขนาดไหน
ดีเลย
ดูรีโมทกันนะครับ
ยังเรียกที่เสียบหลัง
เล็กเลย
นี่ รีโมทของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับรีโมทที่ผมใช้จะเป็นฟูตาบ้า 6J นะครับตั้งแต่สมัยนู้น มันยังบินได้อยู่นะครับเฮ้ยนี่ติ๊กเกอร์พวกพลาสติกยังไม่ขาดนะถ่านก็ถ่านธรรมดานี่แหละ ขนาด เขาเรียกอะไรวะ 2A นี่นะครับถ่าน 2A ใส่เข้าไปเลย ถ่านก็แกะออกไว้แล้วก็เพิ่งเอามาใส่ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เดี๋ยวถ่านพวกแบตพวกอะไรนะถ้าเสียบไว้อุปกรณ์พวกนี้มันจะเสียหาย เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันยังจะ ได้หรือเปล่า ไอ้ยา
เฮ้ยได้
ติ๊ดติ๊ด เสียงที่คุ้นเคย ฟัง นี่แหละ นี่ผมตั้งไว้เป็นปีกบินนะครับเป็นวิงช่องที่6แบตเตอรี่เหลือ 5.5 โวลต์ โอเค เดี๋ยวเรามาลองปีกบินดูกันนะครับ จะเทสเครื่องมันเฉยๆขั้นตอนแรกก็เปิดวิทยุแล้วก็เสียบแบตนะครับ ไม่ยากพี่น้อง receive มันยังจับ กับสัญญาณได้อยู่นะครับ นี่ครับสังเกตดูไฟ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณ อันนี้ตัวส่งนะครับอันนี้ตัวรับ ดูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แหม ยังได้อยู่นะครับนี่นะครับนี่นะครับอันนี้เลี้ยวนะครับ ดูสังเกตดูปีกนะครับ up down up เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ได้อยู่ครับได้อยู่อันนี้มาดูคันเร่งนะครับ เฮ้ยมันยังหมุนอยู่ครับมันยังหมุนอยู่ ว้าว แจ๋ว อ่ะทุกอย่างพร้อมทุกอย่างโอเคอยู่นะครับพวกไฟพวกอุปกรณ์อะไรนี่โอเคเหลือแต่ตัวเครื่องเดี๋ยวเราซ่อมตัวเครื่องมาก่อนพร้อมที่จะบินพวกปีกพวกอะไรนี้เช็ค servo อะไรเรียบร้อยแล้วเราเย็นนี้เราจัดการกันมา อุปกรณ์ทำเครื่องบิน <laughs> ผมเปิดพระอบพบนางโนราหรือเปล่าดูดิ ดูครับอุปกรณ์ทำเครื่องบินผมนะครับ7 ปีแล้วมั้งไม่ได้เปิดเลย ไปเดี๋ยวเราซ่อมกัน วันนี้ ซ่อมอันเก่าบินก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่มทำคลิป ตั้งแต่เริ่มสร้าง พวกปีกบินแล้วก็สร้างยังไงทำยังไงคอยติดตามดูกันนะครับ เอาตั้งแต่เริ่มต้นจนบินได้เนาะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ มันเป็นความฝันของเด็กผู้ชายทุกๆคนนะครับ เมื่อก่อนผมเห็นเขาบินกันเนี่ยผมไปนั่งเฝ้านะ ผัวเมียจะอนุมัติซื้อตอนแรก 6,000 กว่าบาทนะครับ ก่อน แพงมาก โอ้ไฟลนเอาแบบนี้นะ
ขโมย ขโมยใครขโมย
โอ้โหร้อนจัด
เอ๊ะเอ้ยเพื่อนตังมันดูดไอ้อันนี้
พอมันเต้นแล้วก็ติดเอาแบบนี้เลยปึ๊บ กดให้แนบ โอเค พอติด ได้แบบนี้แล้ว กาวมันแห้งมันก็น่าจะโอเคแล้ว เพิ่มเติมความแข็งแรงคือเอา เทปไอ้ใยสับปะรดนี้ ใส่เข้าไปอีกทีนึงนะครับ โอเค แข็งแรงครับ เสร็จไปหนึ่งด้านนะครับนี่เรียบร้อย ต่อไปเหลืออีกข้างนี้ ข้างนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ และก็เรียบร้อยครับ ปีกบินของเรา พร้อมจะบินแล้ว อันนี้ก็ใช้ยางรัดนะครับแบบ รัดแบบนี้เลย ไม่รู้ว่า CG มันอยู่ตรงไหน ประมาณนี้แหละ เปิดวิทยุ เสียบแบต
เอาไปเร็ว
โอเค ตอนนี้ ผมคิดว่ามันโอเคแล้ว ปีก อะไรก็ พร้อมแล้วนะลองดู เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อัพ ดาว โอเค โอเคลองคันเร่งดู โอเคพร้อมที่จะระเบิดความมันกันหรือยังพี่น้องไป ลองดูว่ามันจะร่วงหรือมันจะรุ่ง <laughs> จัดไปครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะบินแล้วนะครับ โอ้ตื่นเต้นชิบหายเลยไม่ได้บินนาน <laughs> ไม่รู้มันจะเป็นยังไง ลองดูนะครับ ผมจะปล่อยมือเดียวนะครับ ลองดูด้วยพี่น้องเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย บินได้อยู่ครับพี่น้องแต่หนักหัวนิดนึง เดี๋ยว โอเค ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยมีบินได้อยู่นะครับ หนักหัวนิดนึง เขียวเฮ้ยยังบินได้อยู่นะครับ
อ๋อบินดีๆนะ ตกกลัวตกตกกลัวตก ตกกลัวกลัวตก ไป ไปพ่อ ไปตกตก ไอ้เหี้ยกับตกไอ้ตีลังกา
โอ้มือสั่นว่ะ <laughs> มีควางมีควาง เกียว เฮ้ยมือสั่นว่ะไม่ได้บินนาน <laughs> อยากให้ดูมือผมชิบหายเลย เครื่องสั่น <laughs> โอ้มันสั่นจริงๆนะพี่น้อง มือสั่นเว้ย บินได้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 อยู่ครับยังบินได้อยู่ครับ ไอ้พอดบอกกูรอดตกกูว่าตก ผมตั้งมันเสียงไว้ตั้งแต่ตอนนั้น ว่ามันบินได้กี่นาทีด้วย ไฟหนึ่งก็ประมาณ3 นาทีนะครับ เฮียบินไปบินมาเมื่อยแม่งแขนสั่นว่ะ <laughs> เดี๋ยวจะลงยังไงล่ะทีเนี้ยเอ้ามันเดี๋ยวลงนาน ลงนานแน่ๆพอดบอกลงนานแน่ๆอัดอีกหนึ่งทีครับไปครับ ว้าว เอาเดี๋ยวนี้จะเอาลงแล้วครับผมจะเอาลงตรงร่องตรงหน้าผมนี่แหละ คอยดูว่ามันจะลงได้หรือเปล่า กำลังตีโค้งอยู่ครับ เกือบ เย้ ยังบินได้อยู่ครับ โอ้โห ลงมาเมื่อกี้เกือบโดนเสา มันหลงไงเมื่อกี้มันจะเลี้ยวขวาแม่งเลี้ยวซ้ายซัดเขานี่เลย แต่ยังอยู่ครับยังอยู่ เย้ แจ๋ว โอ้ แจ๋วครับยังอยู่ครับ ได้ครับ เล่าใจจัดไปครับพี่น้อง แจ๋ว โอ้เด็กน้อยวิ่งมากันดู เริ่มเลย ขวัญใจเด็กๆนะครับที่บ้านนะครับ เด็กๆได้ยินเสียงเครื่องบินก็เหมือนสมัยตอนที่ผมเด็กน้อยนั่นแหละ เป็นไง เสียงดังไหม ดังครับเสียงดังแรงไหม <laughs> วิ่งหนีกันหมดเลย เวลาเลิกเล่นก็ถอดแบตก่อน
ครับ
แล้วค่อยปิดวิทยุ ถอดแบตแล้วก็
มันเป็นกล่องกระดาษใช่ไหม
ปิดวิทยุโอเค เรียบร้อยครับ ขวัญใจมหาชนนะครับนี่ FC ตัวน้อย FC ตัวน้อย <laughs> ได้ยินเสียงในวิ่งมากันเริ่มเลย แต่พอเป็นไงบ้าง เดี๋ยวนี้ลุ้นใหญ่เลยตกแน่กูว่าตกแน่กูว่าตกแน่ <laughs> แต่ไม่ตกนะครับวันนี้ไฟแรกในรอบ5 ปีไป <laughs> โอเคยังบินได้อยู่ครับแจ๋วเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปตั้งแต่ เริ่มต้นสร้างเครื่องบินแล้วก็ประกอบว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างยังไงบ้าง
ไม่หลัง
เดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับกันหน่อยแล้วสวัสดีครับ แจ๋ว